อะโวคาโด กินเป็นยา อะโวคาโดนั้นนะคะก็เป็นผลไม้จากถิ่นอเมริกา เม็กซิโก กัวเตมาลา และหมู่เกาะเวสต์อินดีส ที่หาได้ง่ายในบ้านเรา แต่ไม่ค่อยนิยมกินกันมากนักนะคะ เนื่องจากมีรสชาติและกลิ่นสู้ผลไม้ชนิดอื่นๆไม่ได้ แต่ประโยชน์ของอะโวคาโดนั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีมากมายเลยทีเดียวค่ะ การกินเป็นยานั้นนะคะ อะโวคาโดมีวิตามิน บี นะคะ ที่ช่วยป้องกันโรคเหน็บชา ปากนกกระจอก และมีวิตามินซีนะคะ ที่ช่วยป้องกันไข้หวัด โรคเลือดออกตามไรฟัน โดยเฉพาะนะคะ วิตามิน อี ซึ่งเป็นสารแอนตี้ออกซิเดนต์ที่ช่วยในการปกป้องเซลล์ร่างกาย จากมลพิษทางอากาศ น้ำ และอาหาร สามารถป้องกันโรคมะเร็งชนิดต่างๆ และโรคหัวใจ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังช่วยให้ผิวพรรณนั้นดูเปล่งปลั่งอีกด้วยค่ะ